ทีนี้มาขยายเรื่องกรรมอีกสักนิดหนึ่งเนี่ย <laughs> หาเรื่องพูดไปกัน เรื่องของกรรมจะพูดกันมันก็ตามชีวิตจิตใจเนาะ ตามที่เราสะสมมา เราสะสมมาเราก็เจอแล้วเรามาแยกแยะเรื่องของกรรมแต่ละคนนะ เพื่อเอามาสอนตนเอง เพื่อห้ามจิตใจตนเองไม่ให้กระทำชั่ว ให้กระทำแต่ความดีเนี่ย เราก็สังเกตดูบุคคลที่เขาเกิดมาเนี่ยคนไหนถึงมีทำไมถึงมีฐานะดี ไม่มีปัญหาเรื่องอนุเรื่องนี้เข้ามา ส่วนพระภิกษุสงฆ์ที่เผยแผ่ธรรมะหรือว่าญาติโยมที่เผยแผ่ธรรมะอยู่มีผู้ที่มาติเตือนหรือว่ามาปรามาสลบหลู่ ดูถูกเหยียดหยามอะไรเหล่านี้เนี่ยกันล้วนแต่กรรมเก่าในอดีตชาติกันทั้งนั้นแหละ เราก็ไม่ไปตอบโต้เขาบางครั้งบางคราวมันเกินเหตุเกินผลก็ควรที่จะตอบโต้บ้างเพื่อให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรไม่ใช่ว่าทำจนหลงละเลง หลงว่าตนเองทำได้แต่ไม่คิดว่ากรรมมันจะย้อนเข้าหาตัวถ้าเราปล่อยปละละเลยไปเนี่ยบุคคลเหล่านี้อาจจะเพิ่มพูนหรือว่าอาจจะไปทำให้บุคคลอื่นเนี่ยปิด ความเชื่อเกิดการปิดกั้นสติปัญญาของบุคคลอื่นไปด้วยการกระทำของเขา มันก็กลายเป็นกลุ่มจากคนเดียวก็กลายเป็นกลุ่ม เมื่อมีคนเข้าไปเชื่อ กลายปิดกั้นปัญญาสติปัญญาของตนเองในด้านของการประพฤติปฏิบัติธรรมหรือว่าในด้านของการทำความดี ทำบุญกุศลนั่นเองการให้อภัยเป็นทานเป็นทานสูงสุด แต่กันหนีไม่พ้นเรื่องของศีลเมื่อมีศีลกับหนีไม่พ้นเรื่องของทานย้อนกันไปย้อนกลับไปกลับมาอย่างนี้แหละอานิสงส์ของการสร้างความดี การภาวนาก็ถือว่าสูงสุดในพุทธศาสนาอยู่แล้วว่าได้ไปมรรคผลนิพพานให้อภัยเป็นทานกับ ไม่ได้ไปนิพพานทำทานก็ไม่ได้ไปนิพพาน อาศัยการภาวนาเนี่ยเพื่อถึงจุดเลิกละวางแต่ก่อนที่จะถึงจุดเลิกละวางก็อาศัยความนึกคิดปรุงแต่งอบรมตนเองไปก่อน เตือนตนเองไปก่อนเป็นระยะระยะไปนะ การประพฤติปฏิบัติอยากจะเป็นโสดาบันก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากจะเป็นพระโสดาบันภายใน3 วินาทีก็เป็นได้ ภาษาอะไรก็จะเรื่อง อนาคามีนุ่น หรือว่า1 นาทีไม่ถึง1 นาทีก็เป็นโสดาบันได้แหละสำหรับสูตรที่บรรลุเร็วเนี่ย เพราะว่าตามที่พิสูจน์กันมาเนี่ยแจกมาหลายคนต่อหลายคนแล้วเขาก็พูดเสียงเดียวกันนะสำหรับคนที่บรรลุธรรมแล้วเขาว่าจิตมันนิ่งมันสบายมันเบามันสบายมันเลิกมันวางอะไรได้ง่ายขึ้นเวทนามันตัดขาดได้ไวมันไม่สืบเนื่อง อย่างเช่นเราไปงานบวชหลังจากเราปฏิบัติผ่านแล้วเราไปงานบวชงานแต่งหรือว่างานสังสรรค์ต่างๆ ก็มีเห็นใครก็หลง ไปหมดแต่พอเรากลับบ้านแป๊บไอ้ความหลงนั้นมันหายไปเลยเนี่ยจิตมันอยู่ปัจจุบันจิตไม่ปรุงแต่งเพิ่มเนี่ยอาการของจิตจะเป็นอย่างนี้จะเห็นความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ถึงมันจะมีกิเลสอยู่ก็ตามแต่ว่ากิเลสเหล่านั้นไก่เข้าใจว่าเป็นกิเลสจร เป็นกิเลสไหลจรเข้ามาเป็นสังขารความนึกคิดปรุงแต่งไหลจรเข้ามาเนื่องจากไหลมากระทบกันหรือว่าสติของจิตหมุนไปกระทบกัน ก็มีอาการกิเลสเกิดขึ้นบ้างอันนั้นเป็นเรื่องธรรมดา เขาเรียกว่ามันอยู่ในวงของขันธ์ห้า ถ้าจิตมันแยกออกจากขันธ์ห้าแล้วมันก็ไม่ทะเลาะกัน ส่วนเวทนาก็คือเวทนา ส่วนสัญญาก็คือสัญญา ส่วนสังขารร่างกายคือส่วนสังขารร่างกาย ไม่ได้มาเหมารวมกัน แต่หลังจากจิตที่สิ้นเชื้อความหลงแล้วเนี่ย อันนี้จิตมันก็จะฟอกธาตุฟอกขันธ์ ฟอกจิตฟอกใจของตนเองนั่นเอง คือมันสลัดกิเลสออกจากจิตจากใจ กับร่างกายของเราก็พลอยได้อานิสงส์ส่วนนั้นไปด้วย เพราะจิตมันจะส่งกระแสไอธาตุ อ้าว เหมือนหนังห่อหุ้ม จะส่งกระแสไอธาตุหล่อเลี้ยงร่างกายตลอดเวลา เหมือนหนังที่ห่อหุ้มอยู่ <coughs> ผิวพรรณก็จะผ่องใส ดูแล้วมีสีมีสัน มีศีล ศีลจับ ตามที่เขาพูดกันตามโบราณ โอ้ คนมีศีลจับเนี่ย นั่นแหละ มันก็จะแตกต่างกันไป เพราะว่าการบรรลุธรรมเนี่ย มันบรรลุที่จิต คือเจโตวิมุตตินั่นเอง จิตหลุดพ้นจะเป็นประเภทไหนก็ตาม อรหันต์กี่จำพวกก็ตาม จิตหลุดพ้นเหมือนกันหมดอ่ะ คือเจโตวิมุตตินั่นแหละ แต่ก่อนที่จะเป็นเจโตวิมุตติก็อาศัยปัญญาวิมุตตินั่นแหละ อาศัยสติสัมปชัญญะนั่นแหละ อบรมเตือนตัวเองเอาไว้เป็นระยะระยะไป ปิด ได้จักนาที ฮะ